พี่น้องคะมื้อนี้ค่ะยายสิทธิ์ได้เข้าไปเห็นคลิปโมเมนต์น่ารักของพี่น้องค่ะ พี่จ๋ากับน้องจ๋าของเขาค่ะ พี่ดลธนาดลกับน้องอ๊ะอายศักกุณาพรพี่น้อง เป็นอ่าคลิปที่น้องเพิ่นอยากกินดอกบัวพี่น้อง ดอกบัวข้างทาง ซึ่งพี่ดลธนาดลของเขาพี่น้องคะมาเบิ่งคลิปคลิปนี้ค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าน่ารักมาก ในความพยายามที่สิไปเอาดอกบัว มาให้น้องสาวพี่น้องมาเบิ่งความน่ารักของอ้ายเพิ่นพี่น้องคะพี่ดลธนาดล
น้องอยากกิน อ่าผักบัวครับไอ้ก็เลยทำการไปเก็บให้นะครับ ไอ้ไหน ไอ้หนอน
ไอ้ดล
ไอ้หนอนเร็วๆไอ้ แต่ว่าเราต้องเอาไปล้างก่อนนะครับ ไปครับ
เบิ่งยางลงไปบักไกลเด้พี่น้อง
โอ้ยมันตกดอก
โอ้ลงไป
บูปลาลงไป
เอาดีๆน้อยระวังไปมันเงียนบ่ล่ะ ถ้ามันเลิกเติบเลยฮะไทย เลิกเนี้ย มันเลิกเติบเลย
ได้ได้อยุ ถ้าพี่จมลงทางไหนช่วยได้
เอา พี่น้อง
เห็นยังเดี๋ยวนี้เห็นยัง
ความพยายามที่สิเอาดอกบัวให้น้อง ใส่กางเกงขาสั้นลงบ่คายพอปานหยังบัดนี้
สูงขนาดเลยวะ
พี่เอาดอกยังไงเด้อมันจะแซ่บ
อืมเอาดอกใหญ่ได้มันจังแซ่บ
เอาดอกน้อยมันขม
อยากกินยังก่อน
อืม
อยากกินดอกบัว
โอ้ย
นั่นเด้อันใหญ่ๆอยู่ทางหน้าอ้ายเด้
มันแก่เรากินไม่ได้
มันแก่แล้วนะ
ดำแล้ว
หุ่นทั้งหนา
แกมันหน้าอ้ายเลย
นี่ข้างคางจะได้ ทางนี้ อืม อืม
ความน่ารักของอ้ายเพิ่นพี่น้อง ความฮักความแพงของอ้ายที่มีต่อน้อง
ผ่าตับ
อือฮึ
โอ้ รุนแรง
ไอ้นี่มันน้อย
มันน้อยโพดไอ้
น้อยกว่า เจ้าก็มีเงิน
บ่มีดีไอ้ คำมันมีดอกบัวสิตายดี บ่รู้แล้วผมไม่เคยกิน อันแต่กระบวนไปทั่วเนาะ
ความพยายามสูงมากที่จะหาดอกบัวให้น้องสาว
เดี๋ยวรถรอไปใจดอกบัว
ไอ้ฟังนั่นแหม่
พู้นน่ะผู้สั่ง
อันน่ะ ไอ้หมนเข้าไปเลยไอ้ ไอ้หมนเข้าไป
โอ้ยใส่ไอ้ดีขนาด
ไอ้ พูดไอ้พูดพูด
โอ้มันไก่ดิ
ไอ้ยังไปไอ้
<laughs> แต่ลิโตนอ้ายเพิ่นเนาะ พอสั่งให้ไปก็ต้องไปแหละ เมื่อน้องสาวสั่ง
ไอ้รถไอ้
ไอ้เดี๋ยว ดีๆเด้
ไปรถไอ้ทางนี้
ถ้ากันรูปลงนี่
กางเกงขาสั้นกับเสื้อแขนสั้นโดนเลยบ่คายบ่แห้งบ่เนาะ
ส่วนก็กำลังจะไปเอาอีกดอกนะครับ ดอกใหญ่ๆเลยนะครับ
อืม
เป็นวันนี้ผมโอ้พี่เก็บดอกบัวสีชมพูมาให้น้องด้วย ที่มันบานเลยน่ะ สวยมาก
นี่ค่ะพี่น้องความน่ารักของน้องอายคุณอะน้องสร้างดอกบัวบัวบัวสีชมพูก็เก็บให้น้อง
กินได้ได้ บ้าไปครับ
โอ้
เอาละ
ยกินได้
จบภารกิจเด้อ จบภารกิจว่ะ
อายน้องค่ะพี่น้องหลังจากที่ทำการแสดงเสร็จสิ้นนะคะกำลังเดินทางสิกลับค่ะระหว่างข้างทางก็ได้มี สระ อ่าคลองน้ำข้างทางนั่นแหละพี่น้องซึ่งน้องเพิ่นก็อยากกินอ่าดอกบัวพี่น้องหมากบัวน่ะที่อยู่ในฝักน่ะพี่น้องแล้วเพิ่นก็ลงไปใส่ความพยายามสูงมากสำหรับการไปเอาดอกบัวมาให้น้องสาวเพิ่นนะคะนี่ค่ะพี่น้องสำหรับความดูแลซึ่งกันและกันของอ้ายน้องคู่นี้บอกได้เลยเป็นอีหยังที่น่ารักมากสำหรับพี่ดลธนาดลกับน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ซึ่งเพิ่นเบิ่งแยงดูแลน้องของเพิ่นมาจั่งซี้ตั้งแต่มื้อแรกที่น้องเพิ่นเข้ามา เพราะว่าดลธนาดลกับอ๊ะอายสกุณาภรณ์เพิ่นสิเข้ามาช่วงระยะไล่เลี่ยกันที่ได้เขาเข้ามาอยู่กับเสียงวิหกนะคะพี่น้องแล้ว เป็นพี่ชายคนแรกที่ได้ดูแลน้องนะคะทุก สถานที่ทุกหม่องที่ไปทำการแสดงนะคะเพิ่นก็ดูแลน้องเพิ่นมาแบบนี้ตาใดตาไล่ค่ะพี่น้องคะนี่คือความเสมอต้นเสมอปลายของพี่ดลธนาดลที่มีต่ออาอายสกุณาภรณ์ค่ะถึงแม้ว่า หลังๆมานี่พี่น้อง ก็สิมีคน บางคนใช้คำว่าบางคนเนาะเพราะว่าไม่ได้เยอะแต่ก็เข้ามาป่วนอยู่ตลอดเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ตัวยงเลยให้วางสันพี่น้องให้เอิ้นว่าตัวโยงซะเพราะว่า ภาพใดคลิปใดก็สร้างต้องเข้ามาก่อนหมู่แต่เข้ามาบ่มี บ่มีสาระอีหยังเข้ามาป่วนซื่อๆนั่นล่ะพี่น้องแต่ปานนั้นก็ยังบ่สอบดลธนาดลใจเข้ามากดเบิ่งคลิปต่างๆที่มีดลธนาดลนะคะ อยากบอกว่าจังซี่เลยค่ะพี่น้องคะแต่ก็เข้ามาเม้นที่ไม่มี ประโยชน์อะไรที่ไม่น่ารักนะคะเข้ามาเม้นแบบไม่น่ารักก็ขอฝากไปถึงนะคะแม่ๆหรือว่า คนทุกคนนั่นแหละพี่น้องไผกะสร้างนะคะที่ เข้ามาแล้วนะคะที่บอกว่าฮักน้องรักอาอายรักหมอลำเสียงวิหกกะอยากให้แม่ๆทุกคนนะคะรักทุกคนที่เป็นเสียงวิหกค่ะ บ่ว่าสิ เป็นไผกะสร้างในหันนะคะบ่แม่นสิไป ฮัก เสียงวิหกแต่ว่าบ่มักผู้นั้นผู้นี้ อันนี้ก็เป็นกระแสมาเรื่อยๆบ่บ่บ่น่ารักค่ะพี่น้อง ถ้าเรารักครอบครัวเสียงวิหกเราต้องรักทุกๆคนนะคะ นี่นี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับโมเมนต์น่ารักของอ้ายน้องหรือนะคะ พี่ดลธนาดลกับอ๊ะอายสกุณาพรไผเห็นคลิปนี้แล้วตั้งก็บอกว่าอุ้ยน่ารักมาก ไอ้เต้าอ๊ะอายก็อุ้ยสั่งพี่จังพี่น้อง อยากได้นั่นอยากได้นี่อ้ายเพิ่นกะบ่แม่นเพิ่งจะมาเป็นแบบนี้นะพี่น้อง ดลธนาดลเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไร ถ้าได้เบิ่งจริง ๆนะคะ ถ้าติดตามจริง ๆ จะเห็นทุกโมเมนต์ที่ดลธนาดลอยู่กับน้องเพิ่น ยอมน้องทุกอย่างค่ะ มื้อหนึ่งยายสิทธิ์เห็น น้องเพิ่นเอาลิปสติกไปละเลงหน้าเป็นแบบ แดงไปหมดหน้า ก็บ่ปฏิเสธก็บ่ขัดขืนน้องเลยพี่น้อง ก็คือยอมให้น้องแบบ นั่นคือความสุขของน้องเขาบอกนั่นคือความสุขของอาอาย คือยอมเสมอเลยค่ะพี่น้องคะนี่คือความฮักที่ พี่ดลธนาดลซึ่งมีต่ออาอายสกุณาพรค่ะ ซึ่งหาเบิ่ง ได้ทุกคลิปตั้งแต่เริ่มต้นที่น้อง เขามาอยู่กับเสียงวิหกนะคะสำหรับพี่ดลธนาดลบอกเลยว่าเป็นพี่ชายที่น่ารักมาก เป็นที่พี่จ๋าที่น่ารักของอาอายสกุณาพรมาตลอดค่ะ ผู้ใดสิว่าจังไดก็สร้างค่ะสำหรับคนที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับ ที่เคยติดตามแล้วก็คนที่ฮักจากใจอีหลี สิบ่ได้เว้าอีหยังหลายค่ะ คือเป็นภาพที่น่ารัก แล้วก็เห็นอยู่แล้วว่าเพิ่นเสมอต้นเสมอปลายมาจั่งซี้แต่ใดแต่ไรค่ะพี่น้องคะก็ฝากไปถึงนะคะ แฟนคลับ เอฟ ซี ค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องดลธนาดลกับอ๊ะอายสกุณาพรคู่น้องอายที่น่ารัก ของเฮานะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้สุผู้สุคนค่ะพี่น้องคะกด